สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่วันนี้พบกับหมอปัณฑิตานะคะ หัวข้อวันนี้หมอจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนคอตีบไอกรนแล้วก็บาดทะยักค่ะ ซึ่งวัคซีนตัวนี้นะคะก็จะเป็นวัคซีนสำหรับน้องๆนะคะวัยตั้งแต่ สอง เดือนขึ้นไปค่ะ วันนี้ก็หัวข้อนะคะก็จะเป็นว่าวัคซีนเนี้ยเราจำเป็นหรือไม่จำเป็นที่จะต้องให้น้องนะคะ แล้วก็เรื่องของว่าวัคซีนแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีการป้องกันอะไรได้บ้างนะคะ รวมถึงว่าการดูแลหลังฉีดวัคซีนแล้วก็ผลข้างเคียงของวัคซีนค่ะ วัคซีนนี้นะคะก็จะเป็นวัคซีนที่จะอยู่ในเข็มรวมนะคะ ก็คือจะรวมคอตีบ ไอกรนบาดทะยัก โปลิโอ แล้วก็เยื่อหุ้มสมองอักเสบฮิป แล้วก็อาจจะมีตัวตับอักเสบบีผสมอยู่ด้วยค่ะ ซึ่งถือเป็นวัคซีนจำเป็นนะคะ แล้วก็บังคับฉีดของเด็กไทยทุกคนตามกระทรวงสาธารณสุขกำหนดค่ะ วัคซีนคอตีบนะคะ อันแรกเลยที่จะพูดก็คือคอตีบเนี่ย วัคซีนคอตีบก็จะใช้ป้องกันโรคคอตีบนะคะ ซึ่งโรคคอตีบเนี่ยก็คือถือว่าเป็นโรคติดต่อที่แบบค่อนข้างร้ายแรงค่ะ เด็กเล็กๆเนี่ยที่ติดเชื้อคอตีบนะคะ ก็จะมีโอกาสเสียชีวิตสูงได้ค่ะ เพราะว่ามันจะเกิดภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจเมื่อคอตีบขึ้นนะคะ แล้วก็พิษของเชื้อคอตีบมันจะเข้าสู่ร่างกาย แล้วก็เข้าไปสู่กระแสเลือดนะคะ ทำลายอวัยวะต่างๆของร่างกายค่ะ โรคคอตีบจะติดต่อจากการไอจามน้ำมูกนะคะ แล้วก็หายใจเอาละอองของเชื้อเข้าไปสู่ร่างกายนะคะ ไปทางระบบทางเดินหายใจค่ะ อันต่อมาคือวัคซีนบาดทะยักนะคะ ก็คือจะใช้ป้องกันโรคบาดทะยักนะคะ ซึ่งเชื้อบาดทะยักมันจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คืออยู่ข้างนอกเนาะ แบบสิ่งแวดล้อมภายนอกนะคะ แล้วก็จะเข้าสู่ร่างกายเนี่ยทางบาดแผลค่ะ ซึ่งพอแบบเรามีแผลแล้วก็มีการแบบไปสัมผัสสิ่งสกปรกนะคะ อย่างเช่นบางทีเป็นแผลแล้วไปคลุกดินนะคะ ก็จะเกิดการติดเชื้อบาดทะยักได้ค่ะ ก็จะทำให้เกิดภาวะอัมพาตนะคะ ก็คือร่างกายขยับไม่ได้แล้วก็เกร็งทั่วตัวนะคะจนทำให้ถึงมีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจแบบเกร็งตัวแล้วก็เสียชีวิตได้ค่ะ อันสุดท้ายนะคะก็คือวัคซีนไอกรนนะคะ ก็จะใช้ป้องกันโรคไอกรนค่ะ โรคไอกรนเนี่ยก็คือถือว่าเป็นการเป็นโรคติดต่อนะคะ ซึ่งเกิดจากการไอจามของคนที่แบบเป็นโรคนี้ หรือว่าคนที่เป็นพาหะโรคนี้นะคะ เมื่อเชื้อไอกรนเข้าสู่ร่างกายนะคะ ก็จะมันก็จะมีอาการไอเป็นหลักนะคะ เขาจะไออย่างรุนแรงมากเลย บางคนก็จะบอกว่าไอร้อยวันเลย ก็คือสามเดือนติดๆกันเนี่ยจะไอนานมากนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเด็กเล็กๆนะคะ ก็คือจะเกิดภาวะอักเสบของระบบทางเดินหายใจนะคะ แล้วก็หยุดหายใจได้เมื่อไอเยอะๆก็ต้องหายใจเฮือกเนาะ เด็กเล็กๆเนี่ยเขาก็จะมีภาวะเอ่อเหมือนกับหยุดหายใจไปเวลาไอมากๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดภาวะเสียชีวิตได้นะคะ ในเด็กเล็กเนาะ วัคซีนดังกล่าวนี้ทั้งสามตัวนี้ค่ะ ก็คือสามารถรับได้ฟรีตามโรงพยาบาลรัฐบาลนะคะ หรือว่าตามอนามัยนะคะ แต่ว่าก็จะมีวัคซีนทางเลือก ซึ่งก็สามารถที่จะเลือกรับได้ตามโรงพยาบาลเอกชน หรือว่าตามคลินิกค่ะ วัคซีนตัวนี้นะคะก็จะฉีดทั้งหมด ห้า รอบนะคะ ก็คือจะฉีดตอน สอง เดือน สี่ เดือน หก เดือน ขวบครึ่ง แล้วก็อีกทีนึงคือ สี่ ปีค่ะ จะเห็นว่ามันจะฉีดเยอะมากเลยเนาะ แล้วก็มีการตุ้นการกระตุ้นหลายครั้งนะคะ คือฉีดรอบแรกเนี่ยรอบเดียวไม่จบเนาะ ต้องมีการกระตุ้นหลายๆรอบนะคะ เพราะว่า โรคเหล่านี้เป็นโรคที่แบบรุนแรงเนาะ แล้วก็มีการอัตราการเสียชีวิตสูงนะคะ หากแบบติดต่อในเด็กเล็กๆเนาะ โดยเฉพาะแบบเด็กน้อยอายุน้อยกว่า ห้า ปีนะคะ เพื่อที่จะให้ภูมิมันขึ้นดีนะคะ แล้วก็คงอยู่ในร่างกายในระดับที่ภูมิคุ้มกันมันจะใช้ป้องกันเชื้อโรคนี้ได้ มันก็เลยจะต้องมีการฉีดกระตุ้นหลายๆรอบนะคะ หากในช่วง หนึ่ง ปีแรกนะคะ คือในช่วงอายุ สอง เดือน สี่ เดือน แล้วก็ หก เดือนเนี่ย การฉีดวัคซีนตัวนี้ไม่ควรฉีดเลทนะคะ หรือว่าถ้าหากมีความจำเป็นจริงๆที่จะเลทเนี่ยไม่ควรเกิน สอง อาทิตย์ค่ะ ในตัวของวัคซีนเองนะคะ มันก็จะป้องกันโรคตามชื่อมันเลยเนาะ ก็คือวัคซีน ไอกรนคอตีบบาดทะยักก็จะป้องกันโรคตามนี้ไอกรนโรคไอกรนโรคคอตีบโรคบาดทะยักที่หมอพูดมานะคะ แต่ว่าในปัจจุบันน่ะก็คือมันจะไม่ได้มีแยกเป็นสามแบบสามเข็มสามโรคอยู่ในเข็มเดียวค่ะ มันจะเป็นลักษณะของวัคซีนรวมห้าโรคหรือหกโรคนะคะ ซึ่งมันก็จะแบบรวมโรคโปลิโอ เยื่อหุ้มสมองอักเสบฮิป แล้วก็ตับอักเสบบีนะคะ รวมมาอยู่ในเข็มเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ในรูปแบบของวัคซีนรวมห้าโรค วัคซีนรวมหกโรคนะคะ ดังนั้นหากน้องเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนดังกล่าวนะคะ มันก็จะได้การป้องกันเนี่ยห้าโรคหกโรคตามจำนวนของวัคซีนที่ใส่ลงไปด้วยค่ะ เมื่อน้องได้รับวัคซีนนะคะ หลังจากรับวัคซีนเข็มแรกก็คือ สอง เดือนปุ๊บพอฉีดใช่ไหมคะ มันก็ สอง อาทิตย์เลย มันก็จะมีภูมิคุ้มกันก็จะขึ้นในร่างกายเลยนะคะ โดยที่ภูมิคุ้มกันต่อโรคเนี่ย มันก็คือจะป้องกันโรคคอตีบได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โรคบาดทะยัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ ส่วนโรคไอกรนเนี่ยจะ ห้าสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้แล้วแต่ชนิดของวัคซีนนะคะที่ใส่เข้าไปเนาะ แล้วเราก็จะมีการกระตุ้นนะคะ วัคซีนนี้เนาะ ตอน สี่ เดือน หก เดือน ขวบครึ่ง แล้วก็อีกทีคือ สี่ ขวบนะคะ ตามลำดับเลยเพื่อให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยมันคงอยู่ในร่างกายได้นานนะคะ แล้วก็อยู่ในแบบภูมิในปริมาณสูงเพื่อที่จะแบบใช้ป้องกันโรคดังกล่าวค่ะ วัคซีนกลุ่มนี้นะคะ มันก็จะมีสองแบบ ก็คือแบบมีไข้นะคะ แล้วก็แบบที่ไข้น้อยเนาะ หรือว่าไม่มีไข้นะคะ ไข้น้อยกับไม่มีไข้นี่รวมอยู่ในแก๊งเดียวกันนะคะ คือบางคนฉีดมันก็แบบจะไข้น้อยเหมือนลุ่มๆอะไรเงี้ย หรือบางคนฉีดก็จะไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ ซึ่ง การที่มันแตกต่างกันแบบมีไข้กับไม่มีไข้เนี่ยมันเป็นปฏิกิริยาตอบสนองของวัคซีนที่ทำต่อร่างกายนะคะ สิ่งที่ทำให้วัคซีนกลุ่มนี้มีไข้หรือไม่มีไข้ก็คือตัววัคซีนไอกรนนะคะ ตัววัคซีนไอกรนเนี่ยถ้าเป็นชนิดมีไข้เนี่ยก็จะเป็นแบบปกติเลยก็คือเหมือนแบบใส่เชื้อไอกรนเข้าไป แต่ถ้าหากเป็นชนิดไม่มีไข้เนี่ยเขาจะมีการสกัดเอาเซลล์ของแบบวัคซีนของสารตั้งต้นของตัวเชื้อไอกรนเนี่ยออกนะคะ แล้วก็จะทำให้แบบเหมือนกับเป็นแบบตัวไข้ออกไปนะคะ แต่อย่างไรก็ตามคือไม่ว่าจะเป็นแบบมีไข้หรือว่าไข้น้อยไม่มีไข้เนี่ยมันก็จะป้องกันประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อโรคเนี่ยก็จะเท่าๆกันไม่ได้เสื่อมสภาพแต่อย่างใดค่ะ ชนิดที่มีไข้นะคะ อาการเนี่ยก็คือถ้าเกิดฉีดเนี่ยมันก็มักจะมีไข้ค่ะมากกว่า สามสิบแปด องศาเนาะอาจจะมีแบบอาการร้องกวนงอแงนะคะ อาจจะมีการแบบปวดบวมเฉพาะที่ที่บริเวณจุดที่ฉีดเนาะไม่ว่าจะเป็นแขนแขนขาหรือว่าก้นนะคะอ่ะแล้วก็หากเป็นปฏิกิริยาแบบรุนแรงเลยนะคะ ก็จะเป็นได้นะก็คือจะมีอาการไข้สูงมากๆก็มีก็เจอได้เหมือนกัน แต่เจอได้น้อยนะคะ ก็ไข้เนี่ยอาจจะสูงถึง สี่สิบ องศาเลยร้องกวนมากๆ แล้วก็อาจจะมีอาการชักได้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นปฏิกิริยาตอบสนองที่ค่อนข้างรุนแรงสำหรับวัคซีนเนาะ อันที่สองก็คือชนิดไม่มีไข้หรือว่าไข้น้อยนะคะ ก็คือในเด็กที่ฉีดเนี่ยก็จะสบายๆเลยแบบว่าไม่มีไข้สามารถแบบวิ่งเล่นวันต่อมาก็สดชื่นดีนะคะ หรือบางคนอาจจะแบบไข้ต่ำๆเนาะ โดยที่แบบไข้อาจจะแบบประมาณ สามสิบเจ็ดจุดแปด สามสิบแปด นะคะ ต่ำๆเนาะ แล้วก็อาจจะแบบงอแงเล็กน้อย แล้วก็อาการเนี่ยจะแบบเป็นไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จะหายได้เองนะคะ การดูแลหลังรับวัคซีนเนาะ หากมีไข้นะคะ ก็คือให้เช็ดตัวลดไข้นะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะป้อนยาลดไข้นะคะ บริเวณที่ฉีดหากมีการปวดบวมแดงร้อนนะคะ เราก็จะให้ใช้น้ำเย็นประคบนะคะ ก็จะช่วยได้เนาะ แต่หากว่าน้องรับวัคซีนไปแล้วมีไข้สูงมาก คือแบบ สามสิบแปดจุดห้า สามสิบเก้า ไข้ไม่ลงแล้วดูแบบซึม หรือว่ามีอาการเกร็งๆ อันนี้ก็จะต้องรีบไปโรงพยาบาลค่ะ หากเป็นตัววัคซีนชนิดที่มีไข้นะคะ ก็มันก็คือเกิดจากตัววัคซีนไอกรนที่เราไม่ได้สกัดเอาเซลล์ออกเนาะ ก็จะแบบมีไข้สูงได้นะคะ โดยที่อาจจะแบบบางคนก็ สามสิบแปด นะคะ สามสิบแปด ขึ้นไป หรือว่าบางคนเนี่ยสูงมากๆถึง สี่สิบ ก็เคยเจอนะคะ ก็มีได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็มักจะมีปฏิกิริยาตอบสนองเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะคะ ก็คือมีการปวดเนาะ เด็กก็จะแบบเหมือนกับงอแงไม่ค่อยยอมแบบลงน้ำหนักขา หรือว่ามีอาการแบบแดงนะคะ ตรงจุดที่ฉีดวัคซีนจะแดงขึ้นแล้วก็ ร้อนพอจับไปสัมผัสก็จะร้อนๆนะคะ ก็คืออันนี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็คืออ่ะตรงนี้เราก็คือสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะให้น้องเนี่ยรับเป็นชนิดที่แบบมีไข้หรือว่าไข้น้อยได้ค่ะ โดยที่อาจจะต้องปรึกษากับคุณหมอนะคะ กุมารแพทย์เพื่อให้ลูกได้รับวัคซีนที่ดีแล้วก็ผลข้างเคียงที่น้อยค่ะ สำหรับหัวข้อวันนี้นะคะ ก็คือวัคซีนคอตีบไอกรนบาดทะยัก ซึ่งก็จะเป็นหัวข้อสั้นๆนะคะ วัคซีนนี้นะคะก็คือจะเริ่มรับที่น้องอายุ สอง เดือนเป็นต้นไปค่ะ หากน้องอยู่ในช่วง หนึ่ง ปีแรกก็คือ สาม เข็มแรกนะคะ สอง เดือน สี่ เดือน หก เดือน คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรจะเลทวัคซีนนะคะ หรือว่ามีความจำเป็นหากจะต้องเลื่อนเนี่ยก็ควรที่จะต้องปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ เพราะว่าวัคซีนเหล่านี้เป็นวัคซีนจำเป็นจริงๆค่ะ แล้วก็โรคที่หมอกล่าวมาเนี่ยที่เป็นเกี่ยวกับวัคซีนเนี้ยก็เป็นโรคที่แบบค่อนข้างรุนแรงทีเดียวสำหรับน้องๆตัวเล็กๆค่ะ วันนี้ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ท่านใดชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะมีคลิปดีๆต่อมาเรื่อยๆค่ะ วันนี้หมอขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย